ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับซินแสหมิงอยากจะบอกกับท่านว่าในช่วงสัปดาห์หน้านี้ก็คือตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายนจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีโอกาสจะได้รับทรัพย์ นะครับหรือมีอะไรบางอย่างที่มันจะเอื้อโอกาสที่ดีให้กับตัวคุณ มันเหมาะอย่างมากที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเอาความคิดสร้างสรรค์มาใช้ที่จะเตรียมหรือว่าจะแพลนทำอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากตรงนี้ อธิบายความเพิ่มเติมก็คือว่าใครที่มองลู่ทางอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นลู่ทางในการทำธุรกิจการทำมาหากิน นะครับหรือว่าการทำอาหารแดกนั่นแหละ <laughs> มันเป็นความหมายเดียวกันนะครับ ก็ขอให้ใช้จังหวะและโอกาสในช่วงสัปดาห์หน้านี้แพลนหรือเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณกำลังจะเข้าไปทำนะ อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะมีเรื่อง happy เรื่องที่ทำให้คุณสบายใจเข้ามาในช่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็คือตั้งแต่วันที่ 8 วันที่ 9 ก็คือวันจันทร์และวันอังคารของเดือนมิถุนายน นะครับ จะมีเรื่อง happy เรื่องสบายใจทำให้คุณยิ้มออกทำให้คุณยิ้มได้ อาจจะมีการติดต่อประสานงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณพึงพอใจ กับมัน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์เอาไว้นั่นก็คือว่า คุณนะครับคุณกำลังนะครับจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่งจากการผลักดันของคนคนหนึ่ง นะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันก็จะไปในทิศทางที่ดี สิ่งละอันพละน้อยที่คุณทำแล้วมันยังติดติดขัดขัดทำแล้วยังไม่ค่อยสำเร็จในช่วงที่ผ่านมา ก็ถือว่าเดือน ตั้งแต่สัปดาห์หน้านี้ตั้งแต่วันที่8ถึง14ก็น่าจะเอามาปัดฝุ่นทำให้มัน success มากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินนะคุณมีโอกาสจะมีโชคดีในด้านการเงินตั้งแต่ต้นสัปดาห์ผมบอกไว้เลยก็คือช่วงวันจันทร์และก็อังคาร ให้คุณรู้ไว้เลยว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรคุณจะเป็นเซลล์หรือว่าคุณจะทำงานอะไรที่เกี่ยวเรื่องการติดต่อประสานงานซื้อขายต่างๆให้คุณอาศัยช่วงจังหวะวันจันทร์และอังคารผมพยากรณ์ว่ามันจะสำเร็จ นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักก็ต้องบอกแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความรู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจกับการคิดถึงคนรัก นะครับสิงห์หลายๆคนที่มีแฟนอยู่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันด้วยเหตุผลบางประการและทำให้มีความรู้สึกคิดถึงอย่างมากในช่วงประมาณวันพุธวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ จะคิดถึงจนทำให้คุณหงุดหงิดเลยแหละครับ คล้ายๆกับว่าอยากจะเจอแล้วก็ไม่ได้เจอโดยเงื่อนไขอะไรก็ตามทำให้รู้สึกไม่สบายใจทุกข์ใจไม่ค่อยแฮปปี้นัก แต่ถึงอย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับที่ยังโสดเป็นไปได้ว่าช่วงปลายสัปดาห์อาจจะมีใครทักทายไปหาคุณหรือคุณได้รับการเขาเรียกว่าการสานไมตรีจากใครคนหนึ่งแต่ก็คงจะต้องดูให้ดีครับซินแสหมิงพยากรณ์ว่าคนคนนี้ไม่น่าจะโสดเขาไม่น่าจะอยู่ในสถานะโสดเขาน่าจะมีแฟนอยู่ไม่ว่าจะมีแฟนหรือคนรักในการคบหาแบบใดก็ตามแต่ก็ดูแล้วเขาไม่น่าจะโสด นะครับในคำพยากรณ์ตรงนี้บอกว่าเขาอาจจะพยายามอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณซึ่งเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นสิงห์ผู้ชายหรือว่าสิงห์ผู้หญิงนะครับมีโอกาสที่จะได้เจอกับใครบังเอิญแล้วเขาอยากจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณย้ำว่าวันศุกร์ นะครับวันศุกร์ที่12วันเสาร์ที่13วันอาทิตย์ที่14เป็นช่วงแห่งการสานสัมพันธ์ แต่มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่คุณเองก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าคนมาสานสัมพันธ์คุณแล้วมันจะสรุปได้โดยง่ายจริงๆมันแปลความหมายถึงคุณเองยังมีความรู้สึกลังเลที่จะเอายังไงกับมันด้วยซ้ำไปแต่พยากรณ์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับคนโสดมีโอกาสเดินไปเจอกับคนที่มีเจ้าของสูงมาก ในช่วงสัปดาห์หน้านี้ นะครับหรือคล้ายๆกับว่าผู้ชายอาจจะไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีคนดูแลอยู่แบบลับๆแล้วเขาอยากจะมาเจอคุณ นะครับหรือคุณผู้หญิงอาจจะไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งสถานภาพยังไม่ชัดเจนไอ้หาขึ้น status ไม่ถูกเลยแหละเอาเป็นว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน นะครับนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ทำให้จุกจิกใจว่าจะเอายังไงดีวะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นเรื่องเงินเรื่องงานซินแสหมิงพยากรณ์ว่าฉลุยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันที่8จนถึง14มิถุนายน ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะครับท่านจะได้รับชมสาระความรู้ความบันเทิงในด้านของโหราศาสตร์และอื่นๆก่อนใครก็ขอให้โชคดีครับวันนี้ซินแสหมิงไปก่อนไปก่อนแม่สาวน้อยสวัสดีครับ <laughs> ฮ่าฮ่า สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่กลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิง โหราโหรา 24 สะกดนะครับเป็น LINE แอดนะครับ @hora hora 24 สอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆกันเอาเองนะครับ คุณจะได้ทราบ ลัคนาราศีของคุณที่ถูกต้อง ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิง ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคาร ร้านค้าต่างๆ รวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตา เกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line ID Master Ming 6666 นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับและสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไปก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกันขอให้ทุกท่านนะครับประสบกับความสำเร็จโชคดีเงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวันขอบคุณครับ